เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ 27 มีนาคม 2565 ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นรายการ Indie Sunday นั่นเองสำหรับเกมที่ผมจะนำมาให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้เนี่ย เริ่มเกมแรกเป็นเกมที่พัฒนาบน Unreal Engine 4 โดยฝีมือคนไทยครับ ชื่อว่า Afterinfection วางจำหน่ายไปเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รูปแบบเกมจะเป็น Open World Zombie Survival เริ่มต้นเกมเราจะได้สร้างตัวละคร หลังจากนั้นก็ออกผจญภัยโดยไม่มีอะไรติดตัวเลย ต้องหาทรัพยากรบนเกาะอย่างเช่นอาหาร น้ำ อาวุธ พร้อมทั้งสร้างอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอด ศัตรูภายในเกมเนี่ยไม่ได้มีแค่ซอมบี้นะครับ แต่เหมือนเราจะต้องต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นด้วย คะแนนรีวิวบน Steam เนี่ยไม่เลวนะครับ ใช้ได้เลยได้ 72%ครับ เป็น mostly positive ใครชอบเกมแนวสำรวจโลกกว้างเอาชีวิตรอด ก็ลองไปพิสูจน์ผลงานของคนไทยเกมนี้กันได้ครับ ตอนนี้ลดราคาเหลือแค่ 95 บาทเท่านั้นนะ ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ครับ เกมต่อไป Submerge Hidden Depth เหมือนจะเป็นเกม Open World ให้เราสำรวจโลกอีกแล้วครับ แต่คราวนี้เป็นการเดินทางด้วยเรือ ท่องท้องน้ำท้องทะเล ชมสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นอารยธรรมเก่าแก่ของมนุษย์ก่อนล่มสลายไปครับ เพราะว่าโลกที่เราเห็นเนี่ยจะเหมือนเป็นตึกรามบ้านช่องอาคารใหญ่ๆ เหมือนโลกยุคปัจจุบันที่เราอยู่ แต่ว่าโลกภายในเกมเนี่ยมันจะเหมือนกับล่มสลายไปแล้ว แล้วก็มีเหมือนกับเวทมนต์แล้วก็ธรรมชาติมากลับมายึดคืนนะครับ แล้วก็น้ำแอบท่วมๆโลกอะไรทำนองนี้ งาน art ของเกมเนี่ยดูดีเลยสำหรับเกมอินดี้นะครับ เกมวางจำหน่ายแล้ว ใครสนใจลองไปศึกษาหาข้อมูลกันดูได้ครับ เกมต่อไปนี่เก่ามากแล้วนะครับ ผมดู trailer ของเกมนี่อายุปาเข้าไป 9 ปีแล้วนะ แต่เกมนี้แนะนำโดยผู้ชมใน channel ของเราเอง มันมีชื่อว่า Pid ครับ PID Pid ตัวเกมเป็น platformer ผสม puzzle นะครับ ผู้เล่นจะต้องใช้ลำแสงต้านแรงโน้มถ่วง พาตัวเองไปยังจุดต่างๆ ทั้งหาทางไปแล้วก็ใช้แก้ปริศนาภายในเกมด้วย ด้าน gameplay ดูแล้วมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีเลย ใครชอบเกมแนวที่ต้องใช้สมองนิดนึง ก็ลองดูครับว่าตรงใจไหมนะครับ เกมต่อไปเพิ่งเปิดระดมทุนผ่าน Kickstarter ไปหมาดๆกับ After Image ครับ ตัวเกมเป็น Action 2D พอจะเห็นความเป็น Metroidvania ผสม Souls-like อยู่ลางๆนะ แล้วแนวเกมนี้พักหลังก็มีเยอะมากครับ แต่เอาจริงๆ มันก็ไม่ใช่ข้อเสียอะไรนะ ถ้าคุณชอบเกมแนวนี้นะ เอาจริงๆ หน้าเกมแบบนี้วัดกันที่ Combat แล้วก็ Level Design ครับ ว่าเล่นแล้วสนุกแค่ไหน ซึ่งไอผมเนี่ยก็ยังไม่ได้จับนะ ก็ยังบอกไม่ได้ แต่ที่แน่ๆ art สวยครับ เป็นเกมที่ art สวยมากอีกเกมหนึ่งเลย ลองเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็รางวัลขั้นต่างๆใน Kickstarter ของเขาดูแล้วกันครับ เผื่อจะถูกใจนะ ถ้าไม่แพงก็น่าลงทุนอยู่ครับ เกมต่อไป Dawn of Monster เกมนี้เป็น Action Brawler หรือว่าพวกตะลุยด่านด้านข้างจากซ้ายไปขวาอะไรทำนองนี้นะครับ โดยจะเป็นการยำใหญ่ธีมการ์ตูนญี่ปุ่น เพราะจับเอาไคจู หุ่นยนต์ยักษ์ สัตว์ทดลอง และยอดมนุษย์แปลงร่างเนี่ยมาร่วมก๊วนกันออกไปตะลุยสู้กับสัตว์ประหลาดนะครับ สภาพแวดล้อมทำลายได้ มีเนื้อเรื่องให้ติดตาม มีการอัปเกรด ปรับแต่งตัวละครได้ ศัตรูมีหลากหลายแบบ แล้วก็มี boss fight ด้วย แถมเล่นได้ทั้งแบบโซโล่แล้วก็ co-op 2 คนครับ ดูคุ้มดีทีเดียว ตัวเกมขายแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจลองไปหาข้อมูลกันดูครับ เกมต่อไป Soldiers เกมนี้ผมตามมาตั้งแต่ครั้งแรกที่มันเปิดตัวฮะ ภาพสวยระบบ gameplay ดูดีมาก เป็น action platform ดูทรงแล้วเหมือน Mega Man แล้วก็ผสมกับ Metroidvania นะครับ จุดเด่นคือเราจะสามารถเลือกคลาสได้ 3 แบบเป็นนักดาบ นักธนู แล้วก็นักเวท ออกไปผจญภัย อัปเกรดตัวละครให้เก่งขึ้น ไปปราบบอสดำเนินเนื้อเรื่องอะไรต่างๆ ว่ากันไป gameplay ดูวูบวาบฉับไว น่าสนุกดีครับ art ก็สวยด้วยสำหรับแนวนี้โดนๆนะฮะกำหนดขาย 19 พฤษภาคมครับ เกมต่อไป Phobia Saint ผมอันนี้ผมอ่านไม่ถูกจริงๆนะ Saint Dimna Hotel นะครับ อันนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญเอาตัวรอดในโรงแรมผีสิงเลยนะครับ ที่เราจะต้องไปสืบเสาะเรื่องราวปริศนาของเหตุการณ์ในอดีต ตัวเกมดูจะเข้มข้นไปด้วย puzzle ที่มาให้เราแก้กันเพียบ แล้วก็มีความหลอนประสาทที่ผมยังเดาทรงไม่ออกว่าสุดท้ายจะเป็นสยองขวัญแบบวิทยาศาสตร์ หรือจะเป็นสยองแบบไสยศาสตร์นะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยเกมมีระบบการต่อสู้ด้วย เก็บปืนมายิงเจอกับศัตรูรูปแบบต่างๆ motion ตอนถือปืนนี่นึกถึง Resident Evil เลย ใครไม่ขี้กลัวจัดไปครับ ส่วนเกมนี้เนี่ยผมขอบายฮะ ยังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายแต่มี demo ให้โหลดลองเล่นได้บน Steam ครับ เกมต่อไปจากตัวอย่างเนี่ยมันคือเกมยานยิงที่เคยวางจำหน่ายเมื่อ 28 ปีก่อน ซึ่งเอาจริงๆผมจำไม่ได้นะว่าเคยเห็นเกมนี้ภาคแรกไปตอนไหนหรือเปล่านะ เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเกมทรงนี้มันเยอะแยะไปหมดครับ กลับมาคราวนี้มันคือเกม Andro Dunos 2 ก็อย่างที่บอกครับว่าจากภาคแรกเนี่ยห่างกันเกือบ 30 ปีนะ ตัวเกมเน้นขายอดีตให้แฟนที่คิดถึง หรือไม่คุณก็ต้องเป็นคนที่ชอบความท้าทายของเกมสไตล์ Bullet Hell นั่นแหละครับ ซึ่งจะว่ากันตามตรงเกมแนวนี้ปัจจุบันไม่ค่อยทำกันออกมาแล้วนะครับ และผมว่ามันก็น่าเล่นดีนะ เห็นแล้วนึกถึงวัยเด็กเลย ตัวเกมวางจำหน่ายแล้วครับ เกมต่อไปผมไม่รู้ว่าจะเรียกมันเป็นอินดี้ได้ไหมนะ เพราะว่ามันมาจากทีมกลางเล็กกลางใหญ่เหมือนกันนะ แต่เอาว่าใช่ละกันนะ เพราะว่ามันเป็นเกมใหม่นะครับ เพียงแต่ว่ามันพัฒนาโดยทีมอย่าง Arc System Works ที่ระยะหลังเนี่ยนับว่าเป็นเจ้าพ่อเกมต่อสู้ 2 มิติอีกค่ายหนึ่งไปแล้วนะ เพราะว่าเกมอย่าง Guilty Gear ภาคหลังนี่ดังกระฉูดเลยใน community เกมต่อสู้นะครับ แต่สำหรับเกมนี้มีชื่อว่า DNF Duel เอาจริงๆ ผมเป็นคนเล่นเกม fighting ไม่เป็นนะ แต่ดูตัวอย่างเกมนี้แล้วมันจี๊ดใจฮะ เพราะว่า character design สุดมากแอนิเมชันเท่มาก gameplay ดูเร้าใจมาก และสาวๆ ก็ waifu มาก คือแบบไม่เล่นอะแต่อยากซื้อเก็บเลยละ ตัวเกมมีกำหนดวางขาย 28 มิถุนายนนี้ครับ เกมต่อไป Sacrifice ครับเขาบอกว่ามันเป็นเกม RPG ยุคใหม่ที่ยังคงความคลาสสิกอยู่ ผสมผสานระบบการต่อสู้แบบทั้ง Real Time แล้วก็ Turn Based เข้ามาไว้ด้วยกันครับ แนวภาพสวยถูกใจ art style แบบนี้อีกแล้วนะกำหนดวันวางจำหน่ายที่ชัดเจนยังไม่มีแต่เขาบอกว่าวางขายปีนี้ครับ เกมต่อไป Instrument of Destruction เอาจริงๆนะ ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่น่าจะเป็นเหมือนผมนะ คือเล่นเกม Physics Base แบบทำลายข้าวของแบบนี้มันมีความสุขแล้วก็ฝึกสมาธิดีมากครับ เกมใช้เราแต่งรถบูลโดเซอร์นะครับ ว่าจะให้มีอาวุธอะไรร้ายกาจขนาดไหน แต่งให้มันมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรอยู่บนรถบ้าง แล้วก็ออกไปทุบทำลายตึกครับ เห็นแล้วโคตรฟิน คือนึกภาพตัวเองออกเลยว่าถ้าเล่นเกมแนวนี้ต้องเข้า Zen mode แบบมีสมาธิจดจ่ออยู่กับมันมากๆแน่นอน ใครไม่เคยลองเกมแนวนี้อยากให้ลองดูสักทีครับเพื่อจะค้นพบตัวเองนะ วางจำหน่ายไปแล้วตั้งแต่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาไปหามาเล่นกันดูครับเกมต่อไป Evil Wizard ครับ เกมทั่วไปเนี่ยมักจะให้เราเล่นเป็นพระเอกนะครับ แต่เกมนี้จะให้เราเล่นเป็นผู้ร้ายที่โดนพระเอกปราบไปแล้ว แต่อยากจะกลับมาล้างแค้น เลยต้องออกไปประจนภัยชิงปราสาทเก่าของตัวเองกลับมาครับ ตัวเกมดูแล้วมีความเป็น action adventure มุมกล้องแบบ top down นะฮะที่แฝงความกวนตีนเข้าไปในส่วนต่างๆของเกมทั้งบทพูดของตัวละคร หรือว่าท่าทางของตัวละครนะครับตัวเกมยังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายแต่มี demo ให้โหลดลองเล่นใน Steam เช่นกันครับ และเกมสุดท้ายของวันนี้ครับ Etora นะครับ ตัวเกมเป็น action platform ครับ ภาพสวยน่าเล่นมาทรงนี้อีกแล้วนะ วางจำหน่ายไปเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาราคาอยู่แค่ประมาณ 245 บาท คือจะเห็นว่าในบรรดาเกมที่ผมคัดมาทั้งหมดเนี่ยจะเจอเกมแนวนี้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมชอบเกมแนวนี้นะครับไม่ได้ปิดบังอะไรนะ แต่ถ้าดูแล้วอยากเห็นเกมแนวหลากหลายกว่านี้ก็บอกกันได้ครับก็ประมาณนี้สำหรับเกมที่ผมนำมาฝากกันในรายการ Indie Sunday นะครับ หวังว่าจะถูกใจแล้วก็จะโดนกันบ้างสักเกม 2 เกมนะจะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอแนวนี้ต่อไป วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ